อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทยขอให้ทุกคน มีความสุขนะครับวันนี้นะ วันดีนะวันอาทิตย์ได้พักผ่อนที่บ้านนะครับ วันนี้อยากขอมา เล่าพูด แชร์ ประสบการณ์57ปีของชีวิตผม เพราะวันนี้นะครับก็คือวันเกิดของผมนะ57ปีที่แล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็ได้มีบุตร คนใหม่ลูกชาย ชื่อตั้มนะ หลายคนจะไม่รู้นะครับ ชื่อไทยของผมเนี่ยคือตั้มนะชื่อเล่นนะ ชื่อจริงคือจุลภาสเครือโสภณนะครับ จุลภาสนี่ก็มาจาก การใช้ชื่อของคุณพ่อเพราะคุณพ่อผมชื่อโอภาสเครือโสภณผมก็คือจุลภาส ก็คือจูเนียร์โอภาสนะครับ57ปี หลายคนก็ถามผมนะบอกว่า ไม่คุณทอมดูไม่ค่อยเครียดเลย ไม่ค่อยกลัวใคร ไม่ค่อยสนใจว่าใครจะว่าใครจะด่า เข้ากับทุกคนค่อนข้างได้หมด เคล็ดลับของ57ปีมีอะไรมั่ง อ่ะ ผมจะมาขอถ่ายเทแล้วกันนะ ว่าเคล็ดลับของการที่มีชีวิตที่ดีของผมเนี่ย ใน57ปีนี่คืออะไร หนึ่ง มันมาจากการที่ ผมชอบตัวเองอันนี้สำคัญที่สุดนะ ใครจะว่าใครจะด่าใครจะไม่ชอบผมเนี่ย สิ่งที่ผมได้บทเรียนใน57ปีก็คือว่ามันไม่มีความหมาย ว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงเกี่ยวกับเรา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเราอะคิดยังไง กับตัวเราเอง เราชอบตัวเราไหม หรือเราชอบติเขา โอ้ยมึงไม่เก่งเลยมึงไม่ดีเลย มึงอย่างงู้นมึงอย่างนี้ คนเรานะครับ ถ้าพูดลบเกี่ยวกับตัวเองนะหรือคิดลบเกี่ยวกับตัวเองนะ มันก็จะเป็นสิ่งที่ยิ่ง อะไรอ่ะเป็นฐานสร้าง ให้เราไม่มีความสุข เราต้อง รักตัวเอง ไม่ได้หมายความว่าเห็นแก่ตัวนะคนละคำกันนะ รักตัวเองก็คือว่าชอบ ผมเนี่ยดูเหมือนว่าคนที่เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะรู้จักคนเยอะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาผมตีกอล์ฟหรืออะไรเงี้ยนะผมชอบเวลาผมไปตีคนเดียว ผมชอบเวลานั่งอยู่ที่บ้านดูหนังคนเดียว ผมชอบกินข้าวคนเดียวนะถ้าไม่มีปุ้ยนะ ก็แปลว่าอะไรผมชอบคนที่ชื่อทอมเครือโสภณ ผมก็อยากฝากให้ทุกคนกลับไปพิจารณาและคิดอันนี้นะคุณชอบตัวเองไหมดีกับตัวเองหน่อยอย่าด่าเขาเยอะอย่าว่าเขาเยอะ อย่ามองว่าเขาไม่หล่อไม่สวย อย่างงู้นอย่างนี้ เพราะถ้าเรายังชมตัวเองไม่ได้เลยนะ แล้วใครจะมาชมเรา สองบทเรียนที่ผมได้57ปีเนี่ยคือว่า ไม่มีใครเขาสนใจเรา ด้วยจริงๆแล้วไม่มีใครเขาสนใจเราเลย แต่กลับกันเราดันไปสนใจคนอื่นเราไปสนใจความคิดเห็นของเขา เราไปสนใจว่าเขารับเราได้ไหม เสียเวลา คนที่เขาประสบความสำเร็จจริงอะนะ จริงๆแล้วกลุ่มเพื่อนเขาอะน้อย ผมเนี่ยมีเพื่อนที่ผมนับมือได้เลยว่าที่เป็นเพื่อนดี ไม่เกิน5 คน แต่ผมรู้จักคนเป็นแสนนะ ไม่ถึงอะเป็นหมื่นก็แล้วกันนะ ใครจะพูดอะไรใครจะว่าอะไรใครจะคิดไงเกี่ยวกับเราเนี่ย เราคุมไม่ได้ คุณคุม คำพูดความคิดของคนอื่นไม่ได้ แต่สิ่งที่คุณคุมได้คืออะไร คืออารมณ์ของตัวเอง เวลาคุณได้ยินหรือได้เห็นสิ่งที่คนพวกนั้นเขาพูดเข้ามา หลายคนเนี่ยจะบอกว่าโอ้ทอมมันเลวเอาเปรียบคน ทำธุรกิจเคี้ยว พูดเวอร์พูดเพ้อเจ้อพูดมั่ว ขี้ข้าทักษิณ เบ๊ คุณอนุทิน บลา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  ไม่สนใจ ไม่สนใจเลยไม่สนใจจริง เพราะผมรู้ว่าผมคือใคร ก็กลับมาจุดแรกอะผมรักตัวเองพอที่ผมรู้ว่าผมคือใคร คนส่วนมากที่เขาพูดไม่ดีเกี่ยวกับคุณนะอันนี้ฟังเอาไว้นะ คนส่วนมากที่เขาพูดไม่ดีเกี่ยวกับคุณเนี่ยไม่ใช่เขาไม่ชอบคุณหรอก เขาอิจฉาคุณ เขาหมั่นไส้คุณ บางทีผมก็เข้าใจนะ มองเข้ามาเนี่ยเกี่ยวกับตัวผมเนี่ยมันก็น่าหมั่นไส้ดีนะ อ้วนก็อ้วนดำก็ดำ อะไรก็ไม่รู้ นะแต่ทำไมมันดูมีความสุขจัง ก็เพราะผมไม่สนใจ ว่าใครจะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับผม ผมสนใจอย่างเดียวผมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับผม แต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สนใจ นะ จนเราไปเอาเปรียบคน ไปอย่างงู้นอย่างนี้กับคน เพื่อนที่ดีของผมคนหนึ่งเลยเนี่ยใครจะด่าใครจะว่าใครก็ได้เนี่ยก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูล เมื่อเช้าเขาก็ โทรมา แสดง Happy Birthday ได้คุยกัน เป็นคนแรกๆเลย คุณอนุทินเนี่ยนะ เขาเคยพูดกับผมนี่เป็นบทเรียนนะไม่ต้องด่านะเป็นบทเรียนนะ ทอมรู้ไหม มีคนด่ามึงให้กูฟังเนี่ยนะเยอะมาก ไอ้ทอมอย่างงู้นอย่างนี้คบไม่ได้ อ้าวแล้วคุณอนุทินคบผมทำไมอ่ะ เพราะอัวดู คนที่คบมึงทอม สิ่งที่แปลกใจมากที่สุดทำไมคนดีๆ ในประเทศชาติเนี่ย คบทอม ไอ้คนที่มาด่าทอมเนี่ย มันไม่ได้ขั้นของคนที่คบทอมเลยอันนี้คนที่ก็มองดี นะเราไปมองสิ่งเลวของคนเรามองสิ่งดี นะ แล้วคุณอนุทินเขาบอกนะบอกทอมเป็นเพื่อนที่ไม่เคยขออะไรเลย ไม่เคย มองคุณอนุทินว่าเป็นรองนายกหรือเป็นนู่นเป็นนี่เลย ถูกต้องครับผมมองคุณอนุทินเป็นคนที่ดี รักลูก มีจุดยืน แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีเราต้องมีสายตาที่มองคนอย่างนี้เหมือนกันที่เขามองเรานี่คือบทเรียน57ปีนะ คนเรามันมีดีมันมีเลวทั้งนั้นนะ แต่ชีวิตของผม57ปีผมจะฝากเป็นบทเรียนให้ทุกคนนะ สมมติไปว่าคนเนี่ยมันดีได้ 50% เลวได้ 50% ผมจะมองแต่ตรงดี 50% ก็กลายเป็นดี 100% เลย ผมไม่เคยมองเลวร้ายกับใครเลย วันนั้นพอผมได้ข่าวพี่ชูวิทย์ขึ้นมา ผมก็ต้องรีบโทรศัพท์ไปหาเขา เพื่อแสดงความเป็นห่วงเป็นใย คนก็บอกผมหลายคนว่า อ้าว แล้วคุณชูวิทย์เขาไม่มาโจมตีธุรกิจกัญชาของทอมเหรอ คนละเรื่อง คนละเรื่อง เรื่องส่วนตัวเรื่องเป็นห่วงเป็นใยเรื่องเป็นเพื่อนมันไม่เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ แล้วคุณชูวิทย์ก็ให้บทเรียนชีวิตผมที่ดีมาก ทอม มันไม่เกี่ยวกับว่าจะตายเมื่อไหร่หรอก มันเกี่ยวกับช่วงที่เราอยู่เนี่ย เรามีค่า ให้กับคนรอบข้างเรามีค่าให้กับสังคมหรือเปล่าผมประทับใจนะ กับสิ่งที่ผมได้ฟังแล้วก็ได้คุยกับคุณชูวิทย์ แล้วบทเรียนที่สองนะครับอย่าไปสนใจ ว่าคนจะคิดยังไงเกี่ยวกับคุณถ้าคุณ ต้องแต่งตัว ต้องถีบดันตัวเอง เพราะอยากพิสูจให้อีกคนหนึ่งเขาเห็น หรือให้เขารับคุณได้เนี่ยนะ คุณก็จะเป็นทาสเข้าไปตลอดชีวิตเลย ไม่มีประโยชน์ เพราะสุดท้ายแล้วไม่มีใครเขาสนใจคุณ ผมพูดตลอด วันที่ผมตายนะผมก็เชื่อว่างานศพผมก็คงมีคนมานะ ก็มากันหน่อยก็แล้วกันนะครับ แต่3 วันเขาก็ลืม เขาก็ลืม เขาก็กลับไปดูละครกลับไปดูทีวี กลับไปเที่ยวพัทยา กลับไปกินข้าวร้านหรู เขาลืมพวกเราหมดอะ งั้นในภาวะที่เรามีชีวิตอยู่ ก็อย่าเป็นทาส กับการที่ต้อง ใช้ชีวิต ด้วยการเป็นห่วงว่าคนอื่นจะคิดไงเกี่ยวกับเรานี่เป็น บทเรียนที่2นะจากคนในอายุวัย57แล้วนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ยอมแพ้ ผมกลับมาเมืองไทยเนี่ย25 ปีที่แล้วนะ25 ปีที่แล้ว กลับมาเพราะว่า อยากแต่งงานกับผู้หญิงไทย สุดท้ายเราไม่ได้แต่งนะ แต่ก็ตัดสินใจว่าอยู่เมืองไทยอยู่ดีก็แล้วกัน25 ปีที่แล้วผมมีเงินอยู่ 50,000 บาทเองนะจริงๆมีอยู่ 2,000 เหรียญ 50,000 บาท กับ credit card American Express ใบหนึ่ง แต่ผมสู้ครับ ผมมี goal ของผมคือชัดเจนมาก ผมอยากมีชีวิต ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยนี่คือ goal ผมนะ goal ผมชัดเจนมาก อยากมีชีวิต ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นพนักงานใคร อยากมีชีวิตที่ไม่มีเจ้านาย อยากเป็นคนที่ตัดสินใจให้กับชีวิตตัวเองได้ตลอด แล้วเป็นคนที่มีพอ ที่สุดท้ายแล้วเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้คนรอบข้างที่เรารัก หลายคนจะถูกถามคำนี้ว่าคุณอยากเป็นอะไร คุณอยากทำงานอะไร คำตอบของผมก็คือคำตอบตั้งแต่ผมอายุ29เลย ทำงานอะไรก็ได้ แต่ขออย่ามีเจ้านาย ทำงานอะไรก็ได้ ขอเป็นคนตัดสินใจ ชีวิตของตัวเอง ทำงานอะไรก็ได้ ขอให้มีเงินมากพอที่จะให้มีชีวิตที่ดี หลายคนเนี่ยถามว่าโอ้คุณทอมจบปริญญาสูงเลยหรือเปล่า จบโทจบด็อกเตอร์ที่ไหนผมเคยไปพูดทีนะบนป้ายเนี่ยเขียนด็อกเตอร์ทอมเครือโสภณผมเป็นด็อกเตอร์ครับ ผมจบปริญญาตรีธรรมดาธรรมดา นะผมก็เรียนโรงเรียนรัฐที่อเมริกา แต่ผมมี goal อะ ไม่ได้เป็น goal ว่าผมจะไปทำงานอะไรนะ แต่เป็น goal ที่อยากมีชีวิตยังไง แล้วผมก็ตัดสินใจตอนอายุ29ผมจะไม่มีทางมีชีวิตเลยที่ผมต้องเป็นขี้ข้าคนอื่น ผมจะ มีชีวิต ที่สุดท้ายว่าการตัดสินใจสำเร็จหรือผิดพลาดต้องขึ้นอยู่กับทอมคนเดียว นี่ก็คือชีวิตผมมา57ปี นะหลายคนก็ถามคุณทอมทำงานอะไรจริงๆแล้วเนี่ยอย่างนี้ผมบอกครับทำงานอะไรก็ได้ที่สอดคล้องกับตรงกับนโยบายของชีวิต ก็คือแค่นั้นเอง นี่ก็อีกบทเรียนหนึ่ง นะตั้งไม่ใช่ตั้งโกให้ชีวิต ไม่ใช่ตั้งว่าอยากทำงานอะไรตั้งนโยบายให้ชีวิตเลยผมเป็นคนที่ตั้งนโยบายให้ชีวิตเลยนโยบายของผมก็คือว่าไม่ทำงานให้คนอื่น ตัดสินใจชีวิตด้วยตัวเองเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับคนที่เรารักได้ ไม่นำความลำบากมาให้คนอื่นนี่คือนโยบายของชีวิตผม บทเรียน อันสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ มาฝากเป็นของขวัญ ให้กับทุกคน ครอบครัว เนี่ยผมกำลังนั่งขับรถเข้าไปนะ กำลังจะกินข้าวกับ พี่ชายอายุ60กว่า พี่สาวอายุ60กว่า อดีตภรรยานะผมกำลังจะไปกินข้าวกับอดีตภรรยาผมนะแล้วลูก2คน แล้วเดี๋ยวเย็นนี้ผมก็จะไปรับประทานอาหาร ร้านหรูกับภรรยาผมคุณภาริพรเครือโสภณ โหคุณทำยังไงเนี่ยทั้งอดีตทั้งภรรยาทั้งพี่น้อง เพราะสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าผมเป็นกาว ผมเป็นกาว ที่ทำให้ครอบครัวไม่แตกแยก เพราะสุดท้ายแล้วผมจะบอกพวกคุณเลยนะ ชีวิตคุณจะดียังไงเงินจะมากยังไง แต่เมื่อคุณอยู่ในภาวะครอบครัวที่แตกแยก ที่เครียดที่ตึงที่ทะเลาะ ชีวิตคุณไม่มีทางมีความสุขเลย There is no happiness เราจะบริหารอะไรก็ได้เราต้องบริหารครอบครัวเราให้ดี เราต้องบริหารลูกเราให้ดี ผมเนี่ย นะ ยังเคยคิดเลยจะเขียนหนังสืออย่าดีทำยังไง ไม่ยากหรอกครับ ให้เกียรติ กับคนที่เราเคยบอกว่าเรารักเขาเมื่อถึงเวลาที่ต้องจากกัน ก็จากกันด้วยดีแล้วก็ always รับผิดชอบกับสิ่งที่เราเคยสัญญาเขากับลูกเอาไว้ ผมเคยบอก พ่อตาผมพ่อตาผมของอดีตภรรยา วันที่ คุณพ่อตาเขารู้ว่าต้องหย่ากัน พ่อตาครับไอ้ที่สัญญาผมจะดูแลลูกสาวคุณพ่อไปตลอดชีวิตเนี่ยนะ ยังไงผมทำอยู่ดี ขึ้นลงทะเลาะกันไหมมี แต่คำสัญญามันต้องอยู่ แล้วผมก็มองว่าอดีตภรรยาผมเนี่ยไม่ใช่อดีตภรรยาผม แต่เป็นแม่ของลูก นะมันต้องปรับ mindset ไง เขาเคยเป็นภรรยาไปเคี้ยวเขาเป็นอดีตภรรยาเราคบกับเขาไม่ได้ ผมก็เปลี่ยน mindset ว่าคุณติ๊กเนี่ยไม่ใช่อดีตภรรยาแต่เป็นแม่ของลูก และเป็นแม่ที่เลี้ยงลูกได้ดีมาก นะลูกผมเรียนสแตนฟอร์ดอีกคนหนึ่งก็คง either จะไปสแตนฟอร์ดหรือเยล ผมภูมิใจกับผลงานงั้นผมก็ให้เกียรติ กับการที่เขาเป็นแม่ที่ดี ภรรยาปุ้ยของผม เป็นของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดสำหรับผมมา10 ปีแล้ว มหัศจรรย์มากที่ผมได้เจอสุภาพสตรีอย่างนี้ นะครับพี่น้องผม60กันแล้ว เราก็ยังกินข้าวกันเฮฮากัน เพราะครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญ หลานสาวผมจากอเมริกา แต่งงาน พวกเราก็บอกว่าต้องมาแต่งงานที่เมืองไทยเดี๋ยวเราดูแลให้ ครอบครัวครับครอบครัว ครอบครัว ครอบครัวครอบครัวครอบครัว อย่าให้ครอบครัวมีปัญหาอย่าแตกแยก นะเลือด เนี่ย มันหนากว่าทุกอย่าง อย่าให้มันจางไปด้วยการที่เข้าใจกันผิดทะเลาะกันแย่งมรดกกันอย่างงู้นอย่างนี้ วันที่คุณแม่ผมเสียนะ ผมไม่ถามเรื่องมรดกเลย ไม่ถามเลย ไม่คิดถึงไม่นึกถึงไม่อะไรเลย แล้วบอกแม่ไว้ตลอดไม่เอาสักบาท จำไว้นะครับ พ่อแม่เราเลี้ยงเรามา ให้มรดกเราก็คือความรู้ความเติบโต ประสบความสำเร็จที่แท้จริงเนี่ยคือไม่ต้องเอาเงินมรดกสักบาทนึงเลย ผมรู้จักผู้ชายคนหนึ่งนะ60 กว่าแล้ว ยังกลัวหัวหดเลย ว่าถ้าพ่อตายแล้วจะได้มรดกหรือเปล่า โดยที่ตัวเองเขารวยเป็นร้อยล้านแล้วนะ silly มั้ย silly มั้ยต้องมานั่งเครียด ทำนู่นทำนี่ไม่ได้เพราะต้องเป็นห่วงพ่อตลอด ว่าพ่อจะทิ้งมรดกไว้ให้ไหม ไม่ make sense ไม่ make sense อ่ะ ฝากนะครับทุกคนในภาวะวันเกิดของผมวันนี้นะนี่คือบทเรียนที่ผมอยากให้ และสำคัญที่สุดนะ ขออีกข้อหนึ่งก็แล้วกัน ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดี ถ้าคุณอยาก อยู่ในโลกที่สดใสและงาม always นะครับ ให้เกียรติคนอื่น ให้เกียรติคนอื่น อย่าดูถูกคนอื่น อย่านึกว่าคนอื่นเนี่ยเขาต่ำกว่าคุณ อย่ามองคนจนว่าจนอย่ามองคนรวยว่าดี มองทุกคนด้วยสายตา นะครับ ว่าเขามีผลประโยชน์กับโลกใบนี้ และเขาก็เป็นคนดี หลายคนเคยถามผมนะทำไมผม ดีกับผู้ช่วยผมคุณนิกจังเลย ตีกอล์ฟด้วยกันกินข้าวด้วยกันอะไรด้วยกัน ผมพูดคำเดียว ผมไม่มีนิกผมลำบากนะ ใครจะดูแลชีวิตผมล่ะ ใครจะพาผมกลับบ้านทุกคืนล่ะ แม่บ้านผมซอกับวินเนี่ยคนบอกโอ้ ทำไมดูแลแม่บ้านดีจังเลยอ่ะ ก็เพราะไม่มีเขาเนี่ยบ้านผมไม่สะอาดนะ หมาผมใครจะเลี้ยงล่ะ ถ้าคุณได้โอกาสไปกินข้าวกับผมนะจะได้ความสังเกตตลอด ว่าคนเสิร์ฟหรืออะไรเงี้ยตามร้านเนี่ย ส่วนมากจะรู้จักผมและจำผมได้เพราะผมติปดี ผมติปดี ผมไม่เคยต้อง ไปโรงแรมไหนเนี่ยต้องไปจอดรถเลยนะ ผมก็ไปจอดข้างหน้าได้ตลอดเขาก็จะมารับรถผม เพราะผมติปดี ผมไม่ได้ติปดีผมอยากได้อะไรหรอกผมติปดีเพราะผม appreciate การทำงานของคนที่เขาอำนวยความสะดวกให้เรา งั้นให้เกียรติทุกคนนะครับ อย่ามองคนว่าเขาต่ำกว่าเรา อย่าดูถูกคน แล้วก็กลับไปเบสิกอะ เปิดประตู ให้กับสุภาพสตรี ขอบคุณคนเวลาเขาทำอะไรดีให้คุณ นะ พูดให้เพราะ มีคำว่าครับคะ ตลอด รักตัวเองให้เยอะๆขอบคุณทุกคนครับ Happy Sunday.